สวัสดีค่ะเบรกนี้เรามาเก็งข้อหนึ่งกันนะคะะเดี๋ยวก็จะมีฎีกาด้วยนะคะแล้วก็เรามาเริ่มทำตัวอย่างข้อสอบกันก่อนนะนักเรียนเริ่มต้นเนี่ยดูข้อเท็จจริงหน้าหนึ่งเลยนะคะในชีตเก็งแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะเหมือนเดิม ดูคำถามก่อน ให้วินิจฉัยว่าในเหี้ยมในโหดและนางสวยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดและต้องรับโทษในราชอาณาจักรหรือไม่ชั้นคำถามเนี่ยมีสองประเด็นนะคะอ่าคือแต่ละคนเนี่ยถามสองประเด็นเลยนะคะประเด็นที่หนึ่งก็คืออ่าเหมือนเหี้ยมนะคะโหดสวยผิดอะไรแล้วก็ประเด็นถัดมาเหี้ยมโหดสวยต้องรับโทษในราชอาณาจักรหรือไม่ดังนั้นต้องตอบให้ครบนะคะอ่ะเรามาดูคนแรกนะคะอ่ะเมื่อกี้เนาะเหี้ยมโหดสวยอ่ะเราเหี้ยมก่อนเนี่ยเหี้ยมและในโหดเป็นเพื่อนรักกันทั้งสองคนพักอาศัยอยู่ในประเทศลาวพอเราเจอคำนี้ค่ะนักเรียนเราวงกลมเลยประเทศลาวแล้วเขียนเลยมันคือที่ไหนคะ นอกราชอาณาจักรค่ะอ่าเขียนต่อในโหดโกรธแค้นในหล่อซึ่งเป็นคนไทยเพราะเคยถูกในหล่อแย่งหญิงคนรักไปในเหี้ยมและในโหดต้องการฆ่าในหล่อทั้งสองคนจึงวางแผนซื้ออาวุธปืนที่มีทะเบียนถูกต้องจากประเทศไทยแล้ววางไว้ในรถบริเวณเบาะที่นั่งด้านหน้าคนขับอ่านะคะเพื่อเตรียมเดินทางจากลาวไปฆ่าในหล่อ ทั้งหมดเนี้ยซื้อมาเนี่ยเพื่อที่จะ เตรียมไปฆ่าในหล่ออ่าตรงนี้เราตั้งหลักก่อน เหี้ยมกับโหดมีความผิดในทางอาญาหรือยัง คำตอบคือยังค่ะเพราะความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนั้นนะคะมันจะต้องกระทำไปถึงขั้นลงมือถึงจะเริ่มรับผิดถ้าอยู่ในขั้นตอนของการคิดนะคะตกลงใจหรือตระเตรียมยังไม่มีความผิดค่ะดังนั้นตรงนี้นะคะถึงแม้จะมีการตระเตรียมนอกราชอาณาจักรแต่เมื่อเมื่อมันไม่เป็นความผิดตามกฎหมายไทยแล้วเนี่ยนะคะต่อให้ต่อไปเนี่ยผลจะเกิดในราชอาณาจักรตรงนี้ก็ยังไม่ต้องรับโทษฐานตระเตรียมนะคะ ต่อมาค่ะ อ่าสองคนเนี่ยนะคะเขาวางแผนจะตระเตรียมไปฆ่าแต่นอกจากนั้นค่ะในโหดนะคะยังต้องการเผาในบ้านในหล่อด้วยจึงได้แอบซื้อไฟแช็กแล้วก็ขนปี๊บน้ำมันนะคะขึ้นใส่รถกระบะแล้วคลุมไว้โดยไม่ได้บอกให้ในเฮี้ยมทราบพอเราเจอคำนี้นะคะแสดงว่าเฮี้ยมเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องด้วยโหดทำคนเดียวดังนั้นตรงนี้ค่ะอ่าเขียนความผิดของโหดก่อนนะคะ โหดมีความผิดฐาน ตระเตรียมวางเพลิงเผาทรัพย์ตามมาตราสองหนึ่งเก้าซึ่งตรงนี้ค่ะ กฎหมายไทยบัญญัติไว้แล้วว่ามันเป็นความผิดนะคะอ่าดังนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าพอตระเตรียมนอกราชแต่จะไปเผาบ้านในหล่อคนไทยซึ่งอยู่ในประเทศไทยตรงนี้ถ้าผลจะเกิดในราชอาณาจักรสามารถลงโทษในโหดได้โดยอาศัยมาตราห้าวรรคสองนะคะผู้ใดตระเตรียมหรือพยายามกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรแต่ถ้าผลสำเร็จนะผลมันจะเกิดในราชอาณาจักรต้องรับโทษตามกฎหมายไทยโดยอาศัยมาตราห้าวรรคสองนะคะอ่ะทีนี้มันก็จะมีประเด็นว่าในเฮี้ยมเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยดังนั้นในเฮี้ยมเนี่ยถึงแม้จะมีเจตนาอยากจะฆ่าในหล่อแต่ไม่ได้เป็นตัวการในการกระทำความผิดตามมาตราสองหนึ่งเก้า แปดสามไม่ได้ร่วมตระเตรียมวางเพลิงเผาทรัพย์ด้วยเมื่อเฮี้ยมไม่ได้เป็นตัวการเฮี้ยมก็ไม่ต้องรับโทษในราชอาณาจักรนะคะอ่าตามมาตราห้าวรรคสองค่ะ หลังจากนั้นค่ะเขาก็บอกว่า ทั้งสองคนเนี่ยต่างคนก็ต่างขับรถคนละคันเพื่อเดินทางไปที่บ้านของในหล่อที่หนองคายโดยในโหดได้พานางสวยน้องสาวของตนขึ้นรถมาด้วยโดยนางสวยไม่รู้ถึงแผนการทั้งหมดทั้งตรงนี้นะคะบนรถเนี่ยมีน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมมีน้ำมันกับมีไฟนะคะอ่ะสวยไม่รู้ถึงแผนการเหมือนเดิมเลยสวยก็ไม่ต้องรับผิดฐานตระเตรียมวางเพลิงเผาทรัพย์ไม่ใช่ตัวการดังนั้นก็ลงโทษนางสวยเนี่ยโดยอาศัยมาตราห้าวรรคสองไม่ได้เพราะสวยไม่ได้รู้ถึงแผนการขึ้น ของในโหดและในในเฮี้ยมมาก่อนนะคะที่จะวางแผนฆ่าเนี่ยขึ้นมาเนี่ยต่อมาค่ะวันรุ่งขึ้นค่ะในเฮี้ยมและในโหดต่างขับรถส่วนตัวตรงเนี้ยคนละคันนักเรียนดูนะ รถของเฮี้ยมกับรถของโหดเนี่ยคนละคัน อ่าเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยวันรุ่งขึ้นเฮี้ยมและโหดต่างขับรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยคนละคันกันนะผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายเข้ามาได้แล้วระยะหนึ่งชั้นตรงเนี้ย เข้ามาในราชอาณาจักรละ ระหว่างทางร้อยตำรวจร้อยตำรวจตรีวันเห็นรถของนายเฮี้ยมแล้วรู้สึกไม่ถูกชะตาจึงโบกให้จอดเพื่อขอค้นรถนายเฮี้ยมเพื่อกลั่นแกล้งตรงนี้เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยชอบไหมคำตอบคือไม่ชอบต้องการกลั่นแกล้งเนี่ยเจ้าพนักงานเนี่ยจริงๆหนึ่งห้าเจ็ดแล้วนะแต่ว่าข้อสอบไม่ได้ถามว่าเจ้าพนักงานผิดอะไรแต่จริงๆเนี่ยเจ้าพนักงานเนี่ยเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตรงเนี้ยกลั่นแกล้งเห็นไหมถึงแม้ยังไม่เกิดความเสียหายเลยแค่โบกรถเนี่ยแต่ว่าแค่คิดนะคะมีการโบกรถก็คือปฏิบัติหน้าที่ละโดยไม่ชอบละจะกลั่นแกล้งแค่คิดจะกลั่นแกล้งก็ผิดแล้วค่ะนะคะต่อมาค่ะนายเฮี้ยมก็ไม่ยอมหยุดรถค่ะขับรถด้วยความเร็วสูงฝ่าด่านไปตรงนี้เราเจอฎีกาเยอะแยะเลยก่อนหน้านี้ว่าการที่ไม่หยุดรถตามคำสั่งของเจ้าพนักงานยังไม่ผิดมาตราหนึ่งสามแปดนะคะยังไม่ผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานอีกทั้งเจ้าพนักงานเนี่ยก็ไม่ได้กระทำการตามหน้าที่โดยชอบด้วยดังนั้นตรงนี้นะคะการที่เฮี้ยมไม่ยอมหยุดรถขับฝ่าด่านไปด้วยความเร็วสูงเนี่ยนะอ่าเฮี้ยมไม่ผิดฐานต่อสู้ขัดขวางค่ะ จากนั้นค่ะร้อยตำรวจตรีวันก็ได้ออกติดตามนายเฮี้ยมจนสามารถหยุดรถของนายเฮี้ยมเอาไว้ได้นายเฮี้ยมลงจากรถแล้วตะโกนด่าร้อยตำรวจตรีวันว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นะคะคำนี้ค่ะด่าว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นะคะตรงนี้มีความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ไหมคำตอบคือไม่เพราะร้อยตำรวจตรีวันต้องการจะกลั่นแกล้งไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบฉะนั้นนาย เฮียมเนี่ยยังไม่ผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ตามมาตราหนึ่งสามหกไม่ผิดค่ะแต่อย่างไรก็ตามคำพูดว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เนี่ยนะคะมันเป็นคำด่าไม่ว่าด่าใครมันก็เป็นความผิดฐานดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าค่ะดังนั้นเนี่ยผลก็คือนายเฮี้ยมเนี่ยยังมีความผิดต่อร้อยตำรวจตรีวันนะคะตามมาตราสามเก้าสามฐานดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าซึ่งตรงนี้ค่ะเมื่อมีการกระทำความผิดซึ่งหน้าร้อยตำรวจตรีวันย่อมสามารถที่จะจับกลุ่มนายเฮี้ยมได้โดยชอบแล้วค่ะตรงนี้จับกลุ่มได้ฐาน ดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้านะคะแต่ปรากฏว่าในเฮี้ยมผลักอกและชกหน้าร้อยตำรวจตรีวันจนได้รับบาดเจ็บอันนี้คืออะไร ตรงเนี้ยการที่จะจับโดยชอบแล้วพอเฮี้ยมผลักอกชกหน้าตรงนี้คือ ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานแล้วค่ะตอนแรกเป็นหนึ่งสามแปดวรรคหนึ่งแต่เมื่อมีการใช้กำลังประทุษร้ายกระโดดไปเป็นหนึ่งสามแปดวรรคสองค่ะอ่าต่อมาค่ะยังไม่จบนะคะพอผลักอกชกหน้าร้อยตำรวจตรีวันได้รับบาดเจ็บตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นการทำร้ายเจ้าพนักงานด้วยสองเก้าห้าบวกสองแปดเก้าวงเล็บสองกลายเป็นสองเก้าหกนะคะทำร้ายเจ้าพนักงานนะคะซึ่งกำลังกระทำการตามหน้าที่นะคะแต่ที่ในที่สุดค่ะร้อยตำรวจตรีวันก็จับกุมนายเฮี้ยมได้ในที่สุดนะคะ เมื่อร้อยตำรวจตรีวันเข้าค้นรถ ก็พบของกลางคืออาวุธปืนมีกระสุนบรรจุอยู่ในรังเพลิงวางอยู่ในรถพร้อมใช้งานได้ทันทีชั้นตรงนี้ค่ะการต่อสู้ขัดขวางเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดวรรคสองเนี่ยมันจะกระโดดไปหนึ่งร้อยสี่สิบวรรคหนึ่งแล้วคือเป็นการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธและเมื่ออาวุธนั้นเป็นอาวุธปืนนะคะตามมาตราหนึ่งสี่ศูนย์วรรคสามนะคะต้องระวังโทษหนักขึ้นกึ่งหนึ่งชั้นตรงนี้ผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธปืนนะคะอ่าผ่านนะต่อมาค่ะ นายเฮี้ยมรับสารภาพว่าตนซื้อมาเพื่อนำไปใช้ฆ่าในหล่อต่อให้ตรงนี้รับสารภาพแต่มันก็ไม่มีความผิดอะค่ะตามฐานตระเตรียมฆ่าผู้อื่นนะคะแล้วปืนก็เป็นปืนที่ถูกต้องนะคะมีทะเบียนถูกต้องชั้นตรงนี้นะคะผลก็คือผิดแค่ฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่นะคะ โดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็มีอาวุธปืนนะคะแล้วก็ฐานทำร้ายเจ้าพนักงานแล้วก็ฐานดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าซึ่งทั้งหมดเนี้ยทั้งสามฐานเนี่ยล้วนเป็นกระทำการในราชอาณาจักรคือเข้ามาในดินแดนไทยหมดแล้วฉะนั้นตรงเนี้ยสามเก้าสามเนี่ยก็ลงโทษได้โดยอาศัยมาตราสี่วรรคหนึ่งนะคะฐาน ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานตรงนี้ก็มาตราสี่วรรคหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะฐาน ทำร้ายเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ก็เกิดในราชอาณาจักรก็เป็นมาตราสี่วรรคหนึ่งนะคะอ่ะดูต่อค่ะส่วนในโหดนั้นเมื่อเจอด่านตรวจร้อยตำรวจตรีทูพบว่ามีท่าทีพิรุธน่าสงสัยจึงเรียกให้ในโหดหยุดรถเพื่อเข้าตรวจค้นตรงนี้ เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยชอบเพราะว่าถ้าเกิดเป็นที่สาธารณะนะคะนักเรียนบนถนนหลวงเนาะก็สามารถที่จะขอตรวจค้นได้นะคะถ้ามีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยมีท่าทีพิรุธถูกไหมอ่ามีเหตุอันควรสงสัยว่าจะมีสิ่งของที่จะใช้ได้มาหรือมีไว้นะคะเป็นความผิดฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เลยขอตรวจค้นรถในโหดก็รับสารภาพว่าตนเนี่ยเข้ามาประเทศไทยเพื่อเผาบ้านของในหล่อร้อยตำรวจตรีทูจึงจับกุมในโหดตรงนี้จับกุมได้นะคะเป็นอาศัยมาตราเจ็ดสิบแปดวงเล็บวงเล็บสามของปวิอาญา นะคะอ่ะตรงเนี้ยนะคะแล้วก็มันมีการเอ่อเจ็ดสิบแปดวงเล็บสองพูดผิดเจ็ดสิบแปดวงเล็บสองนะคะจับเพื่อปัดป้องพยันตรายนะคะเพราะว่ามันมีพฤติการแล้วก็มีสิ่งของที่พกมาด้วยเนี่ยนะคะซึ่งมันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายนะคะคือการวางเพลิงเผาทรัพย์นะคะตรงนี้มีอำนาจจับแล้วค่ะเจ็ดสิบแปดวงเล็บสองนะคะนางสวยค่ะเมื่อได้ยินในโหดสารภาพเช่นนั้นก็คือสวยเนี่ยไม่รู้เรื่องมาก่อนแต่ว่าเพิ่งจะทราบจากตอนที่โหดสารภาพนะคะก็เลย แอบขนปี๊บน้ำมันและไฟแช็กไปโยนทิ้งแม่น้ำใกล้ๆเพื่อทำลายหลักฐานนะคะก็คือตรงเนี้ยมันเป็นน้ำมันแล้วก็ไฟแช็กนะคะที่อยู่บนรถซึ่งเจ้าพนักงานยังไม่ได้ยึดเอาไว้นะคะดังนั้นเนี่ยเอาไปทำลายยังไม่ผิดมาตราหนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สองเนี่ยจะต้องเป็นความผิดฐานทำลายพยานหลักฐานซึ่งเจ้าพนักงานเนี่ยได้ยึดเอาไว้แล้วนะคะแต่ไปผิดมาตราหนึ่งแปดสี่ค่ะฐานทำลายพยานหลักฐานเพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นต้องรับโทษนะคะฉะนั้นตรงเนี้ยนะคะสวยก็มีความผิดด้วยแต่ว่าสวยเนี่ยก็กระทำในราชอาณาจักรค่ะก็เลยต้องรับโทษตามกฎหมายไทยโดยอาศัยมาตราสี่วรรคหนึ่งค่ะนะคะดังนั้นสรุปนะอาจารย์ขอทีละคนนะคะ ในเฮี้ยมก่อนนะ เฮี้ยมเนี่ย ผิดฐานดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าตามมาตราสามเก้าสามค่ะอ่าตรงนี้นะคะไม่ผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะแต่ผิดฐานดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้า ตรงนี้ อ่าไม่ผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ต่อมาค่ะผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำการตามหน้าที่นะคะโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธปืนนะคะตรงนี้เป็นหนึ่งสามแปดวรรคสองประกอบหนึ่งสี่ศูนย์วรรคสามอืมแบบนี้นี่นะคะอ่าซึ่งตรงเนี้ย นะคะมันซ้อนกับฐานทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่นะคะตามมาตราสองเก้าหกนะคะประกอบสองแปดเก้าวงเล็บสองซึ่งทั้งสามฐานนี้รับโทษในราชอาณาจักรนะคะโดยอาศัยมาตราสี่วรรคหนึ่งเพราะว่าความผิดทั้งหมดกระทำลงในราชอาณาจักรทั้งสิ้นนะคะอ่า แต่อย่างที่บอกว่าตอนที่ตระเตรียมซื้ออาวุธปืนนะคะเขาอะยังไม่ผิดฐานตระเตรียมฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนดังนั้นเนี่ยเขาไม่มีความผิดเขาก็ไม่ต้องรับโทษฐานตระเตรียมฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนตามกฎหมายไทยนะคะไม่มีความผิดก็เลยไม่ต้องรับโทษ นะคะถึงแม้จะมีการตระเตรียมนอกราชอาณาจักรก็ตาม ตรงนี้มันเป็นตัวอย่างที่ผู้บรรยายยกเลยนะคะอันนี้แต่ว่าเขายกเฉพาะประเด็นเรื่องตระเตรียมอาวุธปืนนะอ่าแล้วเขาก็มาพูดว่าเออ อันนี้มันก็ออกคู่กับต่อสู้ขัดขวางได้แต่เขาไม่บอกว่ามันมันจะออกยังไงนะอ่าดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนกับเขาเน้นมาแล้วเขาผูกให้นิดๆอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยเอามาแต่งเป็นข้อสอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะออกได้นะคะอ่าต่อไปค่ะเรามาดูต่อ เรามาดูคนถัดมานะคะก็คือเอ่อในโหดนะคะในโหดค่ะมีความผิดฐานตระเตรียมวางเพลิงเผาทรัพย์นะคะตรงนี้มาตราสองหนึ่งเก้าค่ะแล้วก็ต้องรับโทษในราชอาณาจักรโดยอาศัยมาตราห้าวรรคสองนะคะถึงแม้จะตระเตรียมนอกราชแต่ว่าผลจะเกิดในราชนะคะเมื่อตระเตรียมวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ยเป็นความผิดตามกฎหมายไทยนะคะตรงนี้ก็ต้องรับโทษในราชอาณาจักรโดยอาศัยมาตราห้าวรรคสองแต่ในโหดเนี่ยไม่ต้องรับโทษฐานตระเตรียมฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะเพราะว่ามันไม่เป็นความผิดตามกฎหมายไทย ผ่านนะ ต่อไปค่ะอ่าสุดท้ายค่ะสวยอ่าสวยเนี่ยผิดฐานอะไรนะคะตรงนี้นักเรียนดูว่าสวยเนี่ยอย่าลืมตอบว่า ตอนปรับบทอ่ะนักเรียนก็ต้องตอบเอ่อมาตราหนึ่งสี่สองด้วยว่า สวยเนี่ยไม่ผิดมาตราหนึ่งสี่สองนะคะอ่า ไม่ผิดฐานทำลายพยานหลักฐาน ซึ่งเจ้าพนักงานเนี่ยได้ยึดหรือรักษาไว้แต่ผิดฐานทำลายพยานหลักฐานเพื่อช่วยให้ผู้อื่นไม่ต้องรับโทษตรงนี้ผิดมาตราหนึ่งแปดสี่ซึ่งทั้งหมดนี้กระทำความผิดในราชอาณาจักรก็เลยต้องรับโทษตามกฎหมายไทยโดยอาศัยมาตราสี่วรรคหนึ่งตรงนี้ ตรงเนี้ย สรุปนะ รับโทษในราชอาณาจักร ตามมาตราสี่วรรคหนึ่งใช่มันต้องมีทั้งฐานความผิดอะค่ะนักเรียนแล้วบอกว่าต้องรับโทษในราชอาณาจักรหรือไม่ตรงเนี้ยมันต้องมาด้วยกัน อ่า ผ่านนะ โอเคในส่วนของตัวอย่างข้อสอบเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ